เสื้อหนาๆทำไมดูดีจังเลยว่าบอยลอนดอนซื้อมาใส่ ตัวละเก้าร้อยกว่าบาท พอตัวเองเอามาใส่นี่แขนยาวมานี่ <laughs> แขนยาวมานี่ ปลายเสื้อยาวไปจนถึงจะหัวเข่า แต่ก็ใส่ <laughs> ซื้อมาแล้วอ่ะ บอยลอนดอนของแบรนด์เนมเออของมียี่ห้อด้วยซื้อมาแล้วอ่ะปลายแขนยาวมาถึงนี่ก็ไม่เป็นไรเว้ยเพราะกูซื้อมาแล้วก็ใส่ ถกแขนขึ้นมาถกแขนขึ้นมา <laughs> เหน็บไว้ อืม ก็ใส่อ่ะ เราเสียตังค์ซื้อมาแล้ว ตอนนั้นเรารู้แต่ว่าเราอยากใส่ของที่มันมียี่ห้อแค่นั้นเองเราไม่ได้ดูว่ามันเหมาะกับตัวกูเปล่าวะ <laughs> มันเหมาะกับคนอื่นก็ใส่ทำไมดูดีกันเลยวะทำไม เรามันใส่แล้วมันดูเออ เหมือนตัวสเมิร์ฟอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมเราใส่แล้วมันดูไม่ดีเหมือนเขาใส่เลยวะทำไมเขาใส่แล้วดูดีในแบบเขาใส่แล้วโอ้ก็ดูดีลืมนึกไปว่าตัวเองแหมไอ้เตี้ย จะเออไปใส่เสื้อที่แบบใน